เอาละครับวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
เรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม
อืม
สาวน้อยวัยแค่ สิบสอง ปีเอง จากกาญจนบุรีที่ไปกวาดแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุนมาได้ถึง หกสิบแปด สมัย
โห หกสิบแปด สมัย
ใช่ครับ คือมันเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ พอความดังมาถึงแสงสปอตไลท์มันก็ไม่ได้ส่องแค่บนเวทีแล้ว
อืม
มันเริ่มส่องลึกเข้าไปในชีวิตส่วนตัวของน้องเขาด้วย แล้วประเด็นที่คนสนใจที่สุดเลยก็คือเรื่องครอบครัว
อืม
คำถามเริ่มมาเต็มไปหมดเลยครับในโลกออนไลน์ พ่อแม่ไปไหน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาคลี่คลายเรื่องนี้กัน
ใช่เลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากแถลงข่าวใหญ่โตอะไรเลยนะ
ครับ
แต่มันมาจากคลิปวิดีโอที่แฟนคลับถ่ายกันเอง แล้วเอามาเผยแพร่
อ๋อ เป็นคลิปจากแฟนคลับเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นคลิปที่คุณย่ากับน้องต้นข้าวเขาใช้แจงเรื่องนี้เองเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
ครับผม
จะได้เคลียร์ข้อสงสัยกันไป แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะมาดูกันว่าวิธีการที่ครอบครัวนี้ รับมือกับดราม่าเนี่ย แล้วปฏิกิริยาของสังคมหลังจากนั้น มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเราได้บ้างค่ะ
โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือความสำเร็จระดับ หกสิบแปด สมัยเนี่ยมันโอ้โหไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
มันทำให้น้องต้นข้าวกลายเป็นที่รู้จักแบบข้ามคืนเลย มีแฟนคลับ มีคนติดตามเยอะมาก แต่เหมือนน้องยังไม่ทันได้ฉลองความสำเร็จดีเท่าไหร่เลย คำถามพวกนี้ก็เริ่มถาโถมเข้ามาแล้ว
มันเป็นเหมือนเหรียญสองด้านของชื่อเสียงในยุคนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะยุคโซเชียลมีเดียที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด
จริงครับ
พอมีคนรักก็ต้องมีคนสงสัย ชีวิตส่วนตัวกลายเป็นพื้นที่สาธารณะไปโดยปริยายเลย
อืม
แหล่งข้อมูลของเราก็ชี้ชัดเลยค่ะว่า มันมีชาวเน็ตบางกลุ่มที่เริ่มตั้งคำถามแบบตรงๆเลย เช่น พ่อแม่ไปไหน
ครับ
หรือบางทีก็แรงกว่านั้นอีก คือตั้งธงไปเลยว่าน้องน่าสงสารถูกพ่อแม่ทิ้ง ซึ่งนี่คือสิ่งที่อันตรายมากนะ
อันตรายนี่ยังไงครับ หมายถึงในแง่ไหน
ในแง่ที่ว่าเรากำลังพูดถึงเด็กอายุ สิบสอง ปีนะคะ
ครับ
คำว่าถูกทอดทิ้งมันเป็นคำที่มีน้ำหนักทางความรู้สึกที่รุนแรงมาก
อืม
การที่สังคมแปะป้ายนี้ไปที่ตัวเด็ก มันสามารถสร้างบาดแผลทางใจได้เลยนะ คือแทนที่คนจะโฟกัสที่ความสามารถอันน่าทึ่ง
ใช่
กลับไปโฟกัสที่ปมดราม่าในชีวิต ซึ่งมันมันไม่แฟร์กับเด็กคนหนึ่งเลยค่ะ
นั่นสิครับ พอคิดแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าแรงกดดันมันมหาศาลมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้
มาก ๆ ค่ะ
และด้วยแรงกดดันทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ครอบครัวเลยรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งวิธีการของพวกเขานี่แหละที่ผมว่าน่าสนใจมากครับ
ค่ะ
คือเขาไม่ได้ออกแถลงการณ์ผ่านสื่อใหญ่ ไม่ได้ตั้งโต๊ะข่าว แต่เป็นการพูดคุยกันง่าย ๆ ในคลิปวิดีโอ
อืม
โดยมีคุณย่านีหรือคุณย่าของน้องเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดครับ
ซึ่งการเลือกให้คุณย่าเป็นคนพูดนี่ อืม ต้องบอกว่าเป็นหมากตัวแรกที่ฉลาดมากนะ
ยังไงครับ
ในสังคมไทยอะค่ะ ภาพลักษณ์ของย่าหรือย่าย คือผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ เป็นศูนย์รวมจิตใจของบ้าน
จริงด้วยครับ
คำพูดที่ออกมาจากปากท่าน จึงมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือสูงมากโดยอัตโนมัติเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนผู้ใหญ่ในบ้านออกมาพูดคุยกันเอง มากกว่าจะเป็นการแก้ข่าวแบบเป็นทางการค่ะ
จริงด้วยครับ พอคุณย่าเริ่มเล่าทุกอย่างมันก็ค่อยๆ ชัดเจนขึ้น ประเด็นแรกเลยที่คุณย่าพูดคือ พ่อของน้องยังติดต่ออยู่ตลอดนะ
อ๋อ
โทรหาลูกสาวเป็นประจำ ไม่ได้หายไปไหนเลย
และนี่คือการทลายกำแพงข้อกล่าวหาแรกเลยนะคะคำว่าทอดทิ้งมันเพิ่งจะถูกสั่นคลอนด้วยประโยคง่ายๆแค่ประโยคเดียวว่า พ่อยังโทรหา
ครับ
มันเป็นการดึงเรื่องราวจากดราม่าสุดขั้วให้กลับมาสู่ความเป็นจริงที่ซับซ้อนกว่านั้น
ใช่เลย และคุณย่าก็อธิบายต่อแบบตรงไปตรงมามาก ว่าเหตุผลที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เพราะว่าพ่อของน้องมีครอบครัวใหม่แล้ว
อืม
เลยไม่ได้มาอยู่ด้วย แต่ก็ยังแวะเวียนมาหามาคุยกันตลอดนะ แล้วถ้าพอมีเงินเหลือก็จะส่งมาให้ลูกใช้บ้าง
ตรงนี้คือจุดที่น่าทึ่งมากเลยคือ ท่านเลือกที่จะไม่สร้างภาพให้สวยหรู แต่พูดความจริงอย่างที่มันเป็น
ครับ
การยอมรับว่าพ่อมีครอบครัวใหม่ และส่งเงินให้เมื่อมี มันคือการสะท้อนความจริงของหลาย ๆ ครอบครัวในสังคมไทยเลยนะคะ
อ๋อ มันอาจจะไม่ใช่ภาพครอบครัวในอุดมคติ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นได้ และการที่คุณย่ากล้าพูดออกมาตรงๆแบบนี้ มันเป็นการซื้อใจคนฟังด้วยความจริงใจนะครับ
และมันก็มีประโยคสำคัญที่คุณย่าพูดออกมา เหมือนเป็นหมัดน็อกเลย
ประโยคไหนครับ
ท่านย้ำชัดๆเลยว่า ต้นข้าวไม่ได้ถูกพ่อแม่ทิ้ง เพียงแต่ว่าต้นข้าวไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เพราะพ่อแม่แยกทางกัน และต่างคนต่างก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว
โห ประโยคนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ไม่ได้ถูกทิ้ง แค่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันคือการนิยามสถานการณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะ
อืม เขาแยกระหว่างคำว่าการทอดทิ้งที่มีความหมายในเชิงลบมากๆ สื่อถึงการไม่ใยดีไม่รับผิดชอบ ออกจากคำว่าการแยกกันอยู่
ครับ
ซึ่งมันเป็นแค่สถานะของความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่สองคนที่ไม่เกี่ยวกับการเป็นพ่อแม่เลย
อ๋อ
การที่คุณย่าใช้คำพูดแบบนี้ มันเหมือนการมอบเครื่องมือให้สังคมได้เข้าใจสถานการณ์ของหลานสาว ในมุมมองใหม่ที่ถูกต้องและมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น
เป็นการสื่อสารที่ส่งพลังมากจริง ๆ ครับ และมันยังมีอีกหนึ่งข้อมูลที่ทำให้ภาพสมบูรณ์ขึ้นไปอีก
ค่ะ
คือคุณย่าเล่าว่าน้องต้นข้าวอยู่กับท่านมาตั้งแต่เกิด ผูกพันกันมาก และตัวน้องเองนั่นแหละที่เป็นคนเลือกที่จะไม่ไปอยู่กับพ่อหรือแม่
อ๋อ น้องเลือกเอง
ใช่ครับ คือเขาติดย่ามาก ไม่ยอมไปไหนเลย พอคุณย่าพูดจบปุ๊บ น้องต้นข้าวที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็พูดเสริมขึ้นมาเองเลยนะ
อืม
เธอยืนยันว่าคุยกับทั้งพ่อและแม่ตลอด แล้วก็ย้ำเหตุผลอีกครั้งว่าที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะท่านมีครอบครัวใหม่แล้ว
โห
ผมอึ้งไปเลยตอนได้ยิน คือเด็กอายุ สิบสอง นะครับ ที่สามารถอธิบายสถานการณ์ในครอบครัวที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ต่อหน้าสาธารณชนได้
อืม
ด้วยความเข้าใจ และไม่มีแววตาของความน้อยเนื้อต่ำใจเลย มันน่าเหลือเชื่อมาก
มันสะท้อนวุฒิภาวะที่สูงเกินวัยของน้องเขามากเลยนะ แสดงให้เห็นว่าเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ถึงแม้จะไม่เป็นไปตามพิมพ์นิยมของคำว่าครอบครัวสมบูรณ์
ครับ
แต่เขาได้รับความรักและความเข้าใจอย่างเต็มที่จากคุณย่า จนสามารถทำความเข้าใจและยอมรับความเป็นจริงในชีวิตของตัวเองได้
อืม
การที่น้องเขาพูดเสริมคุณย่าด้วยตัวเอง มันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่เล่ามาทั้งหมดคือความจริง
ใช่
และตัวเขาเองก็โอเคกับมันนะ ไม่ได้รู้สึกเป็นปัญหาอะไรเลย
สรุปคือกลยุทธ์การสื่อสารของครอบครัวนี้คือใช้ความจริงใจ ความเรียบง่าย และความรักของย่ากับหลานเข้าสู้
ค่ะ
จนเปลี่ยนบรรยากาศที่คุกรุ่นไปด้วยความสงสัยให้กลายเป็นความเข้าใจได้ในคลิปเดียวเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างแท้จริง แทนที่จะปล่อยให้คนอื่นนิยามเรื่องราวของตัวเอง
อืม
เขาลุกขึ้นมาเล่าเรื่องของตัวเองในแบบฉบับของเขาเอง ซึ่งมันจริงและทรงพลังกว่าเรื่องที่คนอื่นจินตนาการไปเยอะเลย
แล้วพอคลิปนี้ถูกปล่อยออกไป ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ คนในโซเชียลเชื่อไหม ปฏิกิริยาเปลี่ยนไปหรือเปล่า
โอ้โห ต้องบอกว่ามันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ กระแสตอบรับส่วนใหญ่กลายเป็นบวกแบบถล่มทลาย จากที่เคยมีแต่คำถามและความสงสัย มันกลายเป็นความเห็นใจ ความชื่นชม และกำลังใจที่ส่งไปให้น้องกับครอบครัวแบบล้นหลาม
ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมานี่เขามีตัวอย่างคอมเมนต์น่าสนใจสนใจเยอะเลยนะ
ค่ะ
อย่างคอมเมนต์แรกนี่ชมคุณย่าเลย เขาบอกว่าแม่ก็คือแม่ ย่าพูดถึงลูกชายและสะใภ้ดีมาก ไม่โวยวาย
อืม อืม
คือคนดูเขาสัมผัสได้ถึงวุฒิภาวะของคุณย่าที่ไม่โทษใครเลย ไม่สาดโคลนใส่พ่อแม่ของเด็ก แต่เลือกที่จะอธิบายสถานการณ์ตามจริง
ซึ่งนี่คือสิ่งที่คนในยุคนี้โหยหานะคะ คือการจัดการปัญหาอย่างผู้ใหญ่
ครับ
ในยุคที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยดราม่า การกล่าวโทษกันไปมา พอมีคนเลือกที่จะสื่อสารด้วยความสงบและให้เกียรติทุกฝ่าย มันเลยโดดเด่นและน่าชื่นชมขึ้นมาทันที
แล้วก็มีคอมเมนต์ที่เปลี่ยนมุมมองต่อน้องต้นข้าวไปเลย จากที่เคยมองด้วยความสงสาร
อืม
ตอนนี้กลายเป็นความชื่นชมแทน
อืม
มีคนคอมเมนต์ว่า ต้นข้าวก็กตัญญูยอมรับความจริง อยู่กับย่าลำบากก็เหมือนไม่ลำบาก เพราะไม่ด้อยค่าตัวเอง และไม่เอาตัวเองไปเป็นภาระใคร เจริญเจริญนะต้นข้าว
คอมเมนต์นี้สำคัญมากนะ มันแสดงให้เห็นว่าคนดูสามารถมองทะลุสถานะทางครอบครัวของน้องไปเห็นคุณค่าในตัวตนของน้องได้แล้ว
ครับ
พวกเขามองเห็นความกตัญญู ความเข้มแข็ง ทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต นี่คือชัยชนะที่แท้จริงของการสื่อสารครั้งนี้เลย
อืม
คือการทำให้คนอื่นมองเห็นตัวตนจริง ๆ ของน้อง ไม่ใช่ภาพจำที่ถูกสร้างขึ้นจากความเข้าใจผิด
แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มคนที่ออกมาปกป้องความเป็นส่วนตัวของน้องเลย
ค่ะ
มีคอมเมนต์ทำนองว่า อย่าไปวุ่นวายเรื่องครอบครัวของน้องเขาเลย เอาใจช่วยกันดีกว่าครับ
อืม
เหมือนกับว่าพอได้รับรู้ความจริงแล้ว พวกเขาก็รู้สึกว่าควรจะขีดเส้นให้ศิลปินได้แล้วนะ
ซึ่งมันสะท้อนถึงความตระหนักรู้ของสังคมที่มากขึ้นนะ ว่าการเป็นบุคคลสาธารณะไม่ได้หมายความว่าทุกตารางนิ้วของชีวิตต้องถูกเปิดเผย
ครับ
พอคนเข้าใจเรื่องราวแล้ว เขาก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกรอบปกป้องให้น้องจากคำถามที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป
ผมชอบอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ น่ารักดี เขาตีความไปอีกมุมเลยว่า น้องห่วงย่าเลยไม่ไปไหนครับ
อ๋อ
คือเปลี่ยนจากเรื่องราวดราม่าให้กลายเป็นเรื่องราวความผูกพันที่น่าประทับใจไปเลย
ถ้าเรามองภาพรวมของ feedback ทั้งหมดนี้ จะเห็นเลยว่าสังคมพร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมองนะคะ
ครับ
ถ้าได้รับข้อมูลที่จริงใจและชัดเจนพอ จากตอนแรกที่อาจจะมองด้วยความสงสารปนอยากรู้ กลายเป็นความชื่นชมในความสู้ชีวิตของเด็กคนหนึ่ง ชื่นชมในสติปัญญาของผู้เป็นย่า
อืม
และสุดท้ายก็กลายเป็นความรู้สึกอยากปกป้องและให้กำลังใจ มันแสดงให้เห็นว่าลึกๆ แล้วคนส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการเสพดราม่าหรอก แต่เขาต้องการเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมากกว่า และเรื่องของน้องต้นข้าวก็กลายเป็นแบบนั้นไปในที่สุดค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าจากเรื่องราวที่เกือบจะเป็นวิกฤต มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้น้องต้นข้าวกับครอบครัว ได้รับความรักและแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมอีกนะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันกลายเป็นบทพิสูจน์ว่าความจริงใจและความเข้มแข็งสามารถเอาชนะความเข้าใจผิดได้เสมอ
งั้นถ้าจะให้เราสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้อีกที มันก็คือเส้นทางของเด็กสาวคนหนึ่งที่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเธอ ดันไปเปิดประตูสู่คำถามที่ละเอียดอ่อนในชีวิต
ค่ะ
แต่ด้วยการรับมือที่ชาญฉลาด เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความรักของครอบครัว โดยเฉพาะคุณย่า เธอก็สามารถเปลี่ยนความสงสัยของสังคม ให้กลายเป็นความเข้าใจและแรงสนับสนุนมหาศาลได้
ใช่ค่ะ และถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้นนะ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของน้องต้นข้าวคนเดียว แต่มันเป็นภาพสะท้อนของสังคมไทยในหลาย ๆ มิติเลย
มิติไหนบ้างครับ
มิติแรกคือเรื่องของครอบครัวค่ะ เราได้เห็นว่ารูปแบบครอบครัวในปัจจุบันมันหลากหลายมาก มันไม่ได้มีแค่พ่อ แม่ ลูก อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเสมอไป
อืม
ครอบครัวที่หลานอยู่กับย่าหรือยาย ก็เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงและมอบความรักให้เด็กเติบโตมาอย่างดีได้เหมือนกัน
เหมือนกับว่าเรื่องนี้มันมาทลายภาพจำเก่าๆของคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ไปเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มิติที่สองคือเรื่องของความผูกพันข้ามรุ่น เรื่องนี้ตอกย้ำให้เห็นเลยว่าความรักระหว่างย่ากับหลานมันเหนียวแน่น และเป็นรากฐานที่สำคัญมากในสังคมไทยจริงๆ
ครับ
และมิติสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเราได้เห็นวุฒิภาวะของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง แต่สามารถรับมือกับแรงกดดันจากโลกภายนอกได้อย่างน่าชื่นชม
อืม
มันเป็นเรื่องราวที่ให้ความหวังและสร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากค่ะ
เป็นการมองที่ทำให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ จากเรื่องส่วนตัวของคนคนหนึ่งกลายเป็นบทเรียนที่เราทุกคนเรียนรู้ร่วมกันได้
ค่ะ และเรื่องราวของน้องต้นข้าวก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า หรือจริง ๆ แล้วนิยามของคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ในยุคนี้ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามีใครอยู่กันครบองค์ประกอบตามมาตรฐานเดิมๆหรือเปล่า
อืม
แต่อาจจะหมายถึงการมีความรัก ความเข้าใจ และความสุข ในรูปแบบที่เป็นจริง และเหมาะสมกับชีวิตของแต่ละคน ใช่หรือไม่คะ